มันจะ
เดี๋ยวใส่เกียร์ว่างแล้วมันมันจะไหล
มันจะขึ้นเนินไป
ทางไปต้องขึ้นเนินใช่ไหมครับ ทางนี้ก็ขึ้นเนิน ข้างหลังมันก็ขึ้นเนินไปนิดนึง
อือฮะ
นะว่าตรงไหนต่ำสุดไปหาจุดที่ต่ำสุดจอดก่อน
จุดต่ำสุด
ลองจอดจอดแล้วเข้าเกียร์ว่าง
โอ้โหท้าพิสูจน์ อะไรเนี่ย
มาที่สุด
อะไรเนี่ย
เนี่ยต่ำสุดแล้วนะ
เอาละเดี๋ยวเที่ยวก่อนนะมาพายนะ
อ้าวโอเค เข้าเกียร์ว่างไหลไหมครับ เข้าเกียร์ว่างไว้นะฮะเอ็นนะ
ครับครับ
เออ
เนี่ยเอ็นนะ
ฮะ
เนี่ยแล้วเริ่มขึ้นเดินนะ
ฮะ
อุ้ย
เนี่ยเอ็น
ครับ
ไม่ได้ ดับเครื่องเลยยังได้เลย อ่ามันไหลขึ้นไปเห็นไหม
เออไหลขึ้นเอง
เร็วไหมเร็วไหม
เออ
ลองไปลองไป
ท้าพิสูจน์
ต่อรู้อ่ะ
เออไหลยังไง ใส่เลยก็ได้ตั้งสามใบเนี่ย
ก็มีคนบอกไง
หมวกอะไรเยอะแยะ
มาลอง แล้วเราบอกเอ้มันน่าจะโปรโมท เนี่ย
ไหลขึ้นเอง
เนี่ยปล่อยไหล
ได้เหยียบจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไปเดี๋ยวขึ้นไปพิสูจน์ด้วยกัน
ดับเครื่องถือเนี่ยปล่อยมันไหลแล้วถือพวงมาลัย
ถ่ายทำเอาดับดับเข้าไปให้ดับเครื่อง
ได้สบาย
ดับเลยนะ
แล้วปล่อยให้ไหลมัน ดับเครื่องเลย
เพราะว่าพอขึ้นไปปั๊บมันลงเนินไง
เฮ้ยเป็นไรจริงเลย เฮ้ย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 
ดับเครื่องแล้วดับเครื่องแล้วเรา
ดับเครื่องแล้วนี่
ปล่อยเบรก
ปล่อยเบรกเกอร์เราปล่อย
เฮ้ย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 
ปล่อยครับปล่อย
เพราะถ้าดับเครื่องไม่ได้หรอก
ปล่อยอุ้ยตายมันไหลได้ไง
พวงมาลัย power มันไม่ทำงาน
เฮ้ย
power ไปทำงานเดี๋ยว
เออ power ไปทำงานหรอกต้องตัดเครื่อง
ดับเครื่องเลยใช่ไหม
ดับแล้วดับแล้วเฮ้ยไหลเลยเนี่ย
ไป <laughs> เดี๋ยวตรงนั้นแรงแน่เลย
เฮ้ย โอ้โห ไหลยังไงวะเนี่ย มันต่ำ
แต่ผมว่าตรงนี้มันเนินหลอก
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ
ใช่แต่มันขึ้นไปเรื่อยๆนะ
โอ้แรงตรงนี้แรงแล้วเนี่ย
เออแรงมากเลยเฮ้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 ย
สายตาเลยเหรอ
ขึ้นมาแต่ถ้าดูจากนี่มานี่ก็ขึ้น มันขึ้นทางโน้นแต่ดูคล้ายๆตรงนี้มันเนิน
เออ
แปลกแต่จริง
นั่ง
สนุกดีเว้ยบอกเลย
เหมือนมหัศจรรย์
ที่ตรงนี้มีบ่อด้วย
อืม
บ่ออะไรบ้าง
เอาละครับ และนี่ก็คือเนินมหัศจรรย์ของวัดญาณสังวรารามนะครับ เข้ามาเลยเขาชีจันทร์เขาแกะภาพไปนิดเดียวนะครับพี่วิเชียรเป็นผู้แนะนำขึ้นมา แล้วก็น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมาลองดูนะครับ ว่ามันขึ้นเนินยังไง ถ้าเกิดอยากจะรู้ต้องเข้าไปเว็บไซต์นะครับ กลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชนครับ
ได้ได้งานเลย
ที่ที่เที่ยวแห่งใหม่ครับที่เที่ยวแห่งใหม่
ไม่เขามืออาชีพอยู่แล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
ไปที่ไหนเขาก็อย่างเงี้ย
โอเคยังครับ นะหายข้องใจเนาะ
อ่ะ
โอ้
อีกหน่อยสงสัยต้องมีคนมาเที่ยวมาลอง
ไม่อีกหน่อยคนรู้มานานแต่คนไม่ค่อย
นี่ยังไม่รู้นะพี่
ไม่ค่อยโฆษณากัน
ขนาดคน
ผมอยู่นี่ไม่รู้เส้นทางออฟโรด
เออ
เข้าป่าอยู่แถวเนี้ย
อืม
ยังไม่รู้เลยพี่ต่อยังไม่รู้เลย
เขามาทดลองวิ่งรถรถเขาวิ่งผ่านนี่เขายังไม่รู้เลย
ไม่ได้สังเกต
สงสัยคนที่รถเสียรู้คนแรก พอรถเสียแล้วปล่อยไปไหลไปเรื่อย
แล้วก็บอกต่อต่อกันไปไงผมรู้ผมก็เลยชวนคนมามาทดลองสิเราไป
เคยพูดแล้ว
ตรงนู้น
เคยพูดเลยที่ครั้งแรกไปขึ้น
ไหลแรง
เพราะมีที่ผมก็เคยลองนะที่ไหนที่ที่ทางเหนือ
มีทางเหนือมีทางเหนือ
สู้นี่ไม่ได้หรอก
ผมก็เคยลอง
ที่ไปแม่ฮ่องสอนอ่ะจะมีที่
ก็เคยขึ้นก็เคย
ที่เนี่ยผมมองเห็น
อันนี้มันจะยาวอันนู้นหน่อยเดียว
เนี่ยหน่อยเดียวแล้วนี่มันยาว
นี่ก็เป็นหลายเมตรนะสองร้อยเมตรร้อย
ร้อยเมตรอ่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อเลย
กว่าร้อยเลยกว่าร้อย
แล้วถ้าเกิดหันหน้าไปทางนู้น
เกิดเวลามีปุ๊บมาอย่างเงี้ยนะเรา
ไม่ไม่ทางไม่ทางแต่ทางนี้แน่นอน
ถ้าทางนี้นะคะ
ถ้าหันไปทางโน้นนะคะ
หันได้ได้ลองขับรถดูก็ได้
อ่ะพิสูจน์
มันก็ถอยถอยหลังลงถอยหลังขึ้นโน่น
อ๋อ
โอ้
คิดว่าเดินหน้าไป
แรงโน้มถ่วงไปทางนู้น
ถอยหลังขึ้นโน่น
เดินไปทางนู้น โอ้โห
ถ้าอยากถอยไปด้วยลงไปเนี่ย
ไม่เป็นไร
ถอยลงไปเนี่ยไหลไปด้วย
ไม่เป็นไรก็ได้
นี่มันไหลขึ้น มันไหลออกถนนเลยนะ
ออกถนนแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้ว
เขาบอกไปเนี่ยวิ่งไป
เลยไม่ต้องไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ปล่อยไปเรื่อย
โอ้โห
อ๋อวิธีประหยัดน้ำมันทำอย่างนี้
โอ้
เครื่องนะรถออโต้
อืม
กลางถนน
ไปไปสถานที่ต่อที่พามาเที่ยวเฉย
ท้าพิสูจน์
เลี้ยวขวาก็จะไปเลยป่ะ